ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์ เรื่องนาฏยศัพท์และภาษาท่า โดยเน้นกระบวนการปฏิบัติสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สวัสดีค่ะ พบกับครูเอิงนะคะ ในชุดกิจกรรมการเรียนรู้ชุดที่สี่ ลักษณะการเคลื่อนไหวส่วนของลำตัว ก่อนที่เราจะไปปฏิบัติท่า เรามารู้จักความหมายของเขาก่อนนะคะ ลักษณะการเคลื่อนไหวส่วนของลำตัว คือการเคลื่อนไหวโดยเน้นการใช้ตั้งแต่ช่วงไหล่ลงมาถึงเอวค่ะ เช่น การยักตัว กดไหล่ กล่อมไหล่ ตีไหล่ เป็นต้น แต่สำหรับเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ครูเอิงจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ กับลักษณะการเคลื่อนไหวส่วนของลำตัวทั้งหมดสองท่าค่ะ นั่นคือการยักตัวและการกดไหล่ เรามาเรียนรู้นะคะสำหรับท่าที่หนึ่งค่ะ การยักตัว การยักตัวคือกิริยาของลำตัวส่วนเกลียวหน้า ยักขึ้นลง ไหล่จะขึ้นลงตามไปด้วย แต่สะโพกอยู่คงที่และลักคอด้วยนะคะ เด็กๆปฏิบัติตามคุณครูค่ะ ท่าที่สองค่ะ การกดไหล่ คือกิริยากดไหล่โน้มตัวไปข้างใดข้างหนึ่ง ทำพร้อมกับการเอียงศีรษะ กดลงเฉพาะไหล่นะคะ โดยที่ไม่ให้สะโพกเอียงไปด้วย เด็กๆปฏิบัติตามคุณครูได้เลยค่ะ สำหรับการปฏิบัติทั้งสองท่านี้ ดูเหมือนว่าจะยากใช่ไหมคะเด็กๆ แต่ถ้าเด็กๆค่อยๆปฏิบัติตามที่คุณครูสอนในวิดีโอนี้ เด็กๆจะทำได้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในชุดกิจกรรมการเรียนรู้ ชุดสุดท้ายนะคะ